มื้อนี้อยู่กับน้ำยิ้มหวาน Official มื้อนี้เป็นมื้อที่สำคัญที่สุด และเป็นมื้อที่มีความสุขที่สุด มื้อนี้เป็นวันเกิดของแม่ ลาไปเบิ่งกันว่าน้ำได้เตรียมเค้กไว้ เพราะว่าเค้กนี้พิเศษที่สุด ไปเบิ่งกันว่าเค้กนั้นจะมีหยังในนั้น
หื
ไปเบิ่งกันเลย
ม ไปเลยไปไปไป เค้กอันนี้ ป้ามีเงินร้อยดอลด้วยนะเค้กนี้ตัวนี้เดป้ามีหง เค้กนี้สิพิเศษจังใด <laughs>
แค่นี้แหละ
จับแพ้จับว่า
อันนี้เค้กห้าล้านเลยนี่
คนนี้สองล้าน ฮอดีวะสองแสน
แนวใดรู้สึกแนวใดตื่นเต้นบ่
นี่แหละ นี่แหละก้อนมันน่ะว้าวอยากได้เด้
Later.
อู้
หนึ่ง
มาเลยเฮ้ยเฮ้ย เอาตบตบมือตบมือ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you ชะ
แม่เอาลงอีกหน่อยนึงเอาเอาเออเออโอเค
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy งามแล้วงาม งาม โอเคเอาอธิษฐานเป่าเลย
เอาเลยปิดเพลงปิดเพลงเออ
เปิดไฟให้แน่เปิดไฟให้แน่ เอาจับออกจับออกจับออกมีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ ทำแก้วใหม่ก่อนทำแก้วใหม่ก่อน แม่ เนอะ หนึ่งสองสามอ้าวโอ้ ยจังแม่นคนหักอ่ะ เอามีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ไม่อยาก
ของอีแม่จับโหงเด้อของอีพ่อจับเหล้าเออ ดู
จับแล้วดึงออกเลย อีแม่พ่อแม่นอีแม่จับหงอีพ่อจับแล้วตกกลาง เออเอา หนึ่งสองสาม โอ๊ย เอาเลย เราเฮียเราเฮีย เดี๋ยวเอามาแม่ คือยาวแท้เนาะ คือยาวแท้เนาะ เอา เอ๊ะ